ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่กันทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็จะมา spoil anime เรื่อง Bokutachi wa Benkyou เรื่องนี้ตำราไม่มีสอนตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 8 เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนกดไลค์ยังกดเลยนะ sub ด้วยก็ดี ไปดูกันเลย เปิดมาฉากแรกก็เป็นฉากที่พระเอกนั้นกำลังถูกสอบสวนด้วยเธอคนนี้ เธอคนนี้มีชื่อว่าคิริสุมาฟุยุ เธอนั้นมีอาชีพเป็นอาจารย์ ผมขอเรียกเธอว่าอาจารย์คิริสุก็แล้วกันนะครับ อาจารย์คิริสุกำลังสืบสอนพระเอกด้วยเรื่องที่พระเอกนั้นไปจูบกับโอกาตะในตอนที่แล้ว คงจำได้กันเนาะที่มันตกมาครับ และฟุรุฮาชิกับทุกคนนั้นกำลังแอบฟังทั้งสองนั้นคุยกันอยู่ พวกเธอนั้นก็เลยเข้ามาช่วย
それに図書室での件は私がお腹触ってって頼んだからあんなことになっただけで、不純異性交友だなんて誤解です。女子風呂にユイガさんが潜んでいた件でしたら誤解です。悪いのは私ですので。先生、誤解だよ。プールで押し倒された件はほら、いろいろ勢い余ってっていうか、まあそんな感じ。
มันเรียกว่าช่วยได้ปะเนี่ย เมื่ออาจารย์คิริสึนั้นได้ยิน เธอนั้นก็ไม่ได้เอาเรื่องกับพระเอก เธอนั้นได้ให้เหตุผลมาว่าฟุรุฮาชิกับโอกาตะที่ไม่อยากคุยกับเธอ เธอนั้นยังเข้ามาปกป้องนายเลย ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องนายก็แล้วกัน และเธอก็ได้เดินออกไป แต่ก่อนที่จะไปพระเอกนั้นก็ได้หยุดเธอไว้ เพราะว่าพระเอกนั้นเหลือบไปเห็นที่มือของเธอ เธอนั้นมีรอยแผลถลอกอยู่ มันทำให้พระเอกนั้นได้รู้ว่าเธอไปรู้เรื่องที่พระเอกนั้นจูบกับโอกาตะได้ยังไง และก็ต้องขอย้อนไปในตอนที่ 5 เธอนั้นได้ออกไปตามหาโอกาตะอยู่ เพราะอย่างนั้นเธอก็เลยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และทั้งสองนั้นก็ได้เถียงกันนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบการสอนของอาจารย์คิริสุก่อนที่พระเอกนั้นจะเดินออกมา แล้วก็ไปพบกับผอ.ที่ผอ.นั้นเรียกให้พระเอกมาก็เพื่อชมพระเอกว่าพระเอกนั้นทำให้พวกเธอนั้นก้าวหน้าถึง 50% โอ้โห พระเอกหลังจากที่ออกจากห้องผอ.มามันก็ยิ้มไม่หยุดเลยครับ และพระเอกนั้นก็ได้มากินข้าวกับเพื่อนของเขา เพื่อนของพระเอกคนหนึ่งที่เห็นพระเอกนั้นอยู่กับฟุรุฮาชิ โอกาตะ ทาคิโมโตะบ่อยมาก เขาก็ได้สงสัยว่าพระเอกนั้นคงไม่ได้จูบกับใครไปแล้วสินะ พระเอกมันก็หน้าแดงสิครับเพิ่งผ่านมาเลย มันก็ทำให้เพื่อนพระเอกนั้นรู้ว่าพระเอกนั้นจูบไปแล้ว แล้วเพื่อนของพระเอกนั้นมันก็สติแตกวิ่งไปทั่วโรงเรียน พร้อมตะโกนไปว่ายุยงะคนทรยศฉันก็อยากจูบเหมือนกันนะ จากนั้นมันก็กลายเป็นข่าวลือที่ดังไปทั่วโรงเรียน ทาเคโมโตะที่ได้ยินเพื่อนพระเอกนั้นพูดแบบนั้น ก็นิ่งไปเลยสิครับ และฉากก็ได้ตัดมาที่การติวของทาเคโมโตะ ระหว่างที่ติวภาษาอังกฤษกันอยู่นั้น เธอนั้นก็ได้ถามพระเอกไปว่า ยังไม่ทันที่พระเอกนั้นจะอธิบายเธอนั้นก็วิ่งไปซะแล้ว และภาพก็ได้ตัดมาที่เธอทาเคโมโตะ เธอนั้นมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แล้วฟุรุฮาชิก็ได้เข้ามาหาเธอ และทั้งสองนั้นก็ได้พูดคุยกัน มันก็ทำให้เรานั้นได้รู้ว่า ไม่ได้พูดชื่อคนที่ชอบ แต่ถ้าบอกมาอย่างนี้มันก็มีคนเดียวแหละครับ ฟุรุฮาชินั้นก็ได้ปลอบทาเคโมโตะไปว่า ถึงแม้จะได้ยินว่าจูบไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แปลว่ามีแฟนสักหน่อย ทาเคโมโตะนั้นก็ได้กลับมาร่าเริง โอกาตะนั้นก็ได้มาพบกับพวกเธอ จากนั้นก็ได้มีข่าวลือแปลกๆ แบบว่า
いやいや、もう5年くらい付き合ってる彼女がいるんだろ。
同棲してるんでしょ？
เมื่อได้ยินแบบนั้น โอกาตะกับทาเคโมโตะนั้นก็อาการเสียไปอย่างมาก ฟุรุฮาชิที่เห็นแบบนั้นก็เลยรู้ได้ว่าโอกาตะกับทาเคโมโตะนั้นชอบนาริยูกิอยู่ โอ้จะบ้าตายเรื่องแบบนี้ จะตายแล้ว และในวันรุ่งขึ้นนาริยูกิก็ได้ปรึกษาฟุรุฮาชิเกี่ยวกับเรื่องของโอกาตะกับทาเคโมโตะที่ดูแปลกๆไป คำตอบที่ได้ก็คือไปหาเอาเอง พร้อมกับคำใบ้ที่ว่าทั้งสองนั้นเป็นผู้หญิง มันก็น่าจะรู้แล้วได้แล้วนะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ทาเคโมโตะ เธอนั้นได้มาขอคำปรึกษากับเพื่อนของเธอเรื่องนาริยูกิ เพื่อนของเธอนั้นก็เลยจัดให้ และภาพก็ได้ตัดมาถึงตอนเย็นของวันนั้น นี่แหละครับ เพื่อนเธอจัดให้เลย โอ้โห ได้แน่นอน ได้แน่นอน ได้เลย สั้นมากแม่ และทั้งสองนั้นก็ได้กลับบ้านด้วยกัน แล้วก็มาพักที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่ง ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าด้านการเรียนและความรัก What the fuck น่าจะศักดิ์สิทธิ์ชิบหาย ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย
急に何これ！
พวกเธอก็ได้อยู่ด้วยกันสักพัก รอฝนหยุดตก เธอก็ได้แกล้งหลับไป เพราะว่าจะให้พระเอกนั้น ก็อ่อยนั่นแหละครับ ประมาณนั้นละมั้ง ที่ผมเข้าใจนะ ใจเต้นแรงเลยพระเอกกู <laughs> แผนสำเร็จนะฮะ เมื่อฝนหยุดตกทั้งสองนั้นก็ได้กลับไป เมื่อเห็นแบบนั้นพระเอกก็ได้บอกกับเธอไปว่า เธอน่ะควรแต่งตัวแบบนี้ต่อหน้าคนที่เธอชอบเท่านั้นนะ เขินกันไปอีก ผมเริ่มอยากจะเชียร์เธอขึ้นมาหน่อยแล้วนะ จบตอนที่6 ตอนที่7 และในตอนนี้พระเอกนั้นกำลังเดินและอ่านหนังสืออยู่ จากนั้นเขาก็ได้พบกับแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้ เขาก็ได้คิดที่จะขึ้นไปช่วย และอาจารย์คิริสุก็ได้มาพบเข้า ในขณะนั้นแมวตัวนั้นก็ได้กระโดดลงมา อาจารย์คิริสุเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็ได้กระโดดเข้าไปช่วย แต่เธอนั้นดันลงผิดท่าไปเหยียบใส่ก้อนหิน ทำให้เธอนั้นได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า แล้วมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของนาริยุกิที่ต้องพาอาจารย์สุดสวยที่ผมนั้นโคตรจะอวย ไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ เมื่อส่งเสร็จพระเอกนั้นก็กำลังจะกลับ แต่ก็ได้มีเสียง พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยเข้าไปดูแล้วก็พบกับอาจารย์ตนเองที่กำลังจมกองขยะอยู่ พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปช่วยทำความสะอาดห้องให้ แล้วก็ไปติวหนังสือกันต่อ หลังจากที่ติวกันเสร็จพระเอกก็ได้ขอตัวกลับก่อน วันต่อมาก็สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่พระเอกนั้นได้โทรศัพท์ครั้งแรก ครั้งแรกเลยเหรอวะ และดูเหมือนว่าพระเอกนั้นก็จะใช้ไม่เป็นด้วยสิ และในขณะนั้นก็ได้มีข่าวเกี่ยวกับการเรียนและอาบน้ำไปด้วย มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนมากขึ้น เฮ้ยมันจริงเหรอวะ ก็ไปลองกันได้นะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ตอนเย็น นาริยูกิก็กำลังอาบน้ำและเรียนไปด้วย ขณะเรียนก็ต้องหาข้อมูลด้วยสินะ พระเอกนั้นก็ได้หาข้อมูล แต่ดันกลายเป็นส่งข้อความไปหาฟุรุฮาชิ เฮ้ย หรือว่ามันเป็นแผนแกล้งจีบหญิงของนาริยูกิวะ <laughs> เฮ้ย ผมว่าใช่แน่ๆ แล้วทั้งสองนั้นก็ได้คุยกัน ทำให้เรานั้นรู้ว่าฟุรุฮาชิเองก็อาบน้ำแล้วก็เรียนไปด้วย จากนั้นพระเอกก็ได้ค้นหาต่อ แต่พระเอกนั้นไปกดเซท่าไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็ไปโทรหาโอกาตะเข้า แต่พ่อของโอกาตะนั้นเป็นคนรับสาย แล้วก็ได้พูดประมาณว่า นี่อาจารย์โทรมาทำอะไรตอนดึก หรือว่าอาจารย์จะจีบลูกสาวฉันงั้นเหรอ แล้วก็ได้โดนโอกาตะนั้นเก็บไป
うになったのは一体どういう。
แล้วโอกาตะนั้นก็เป็นคนรับสาย เธอนั้นก็ได้เรียนและก็อาบน้ำไปด้วย เช่นกันกับพระเอกดาฟุรุฮาชิด้วย ดีนะไม่ได้โทรหาอาจารย์อะ และพระเอกนั้นก็ได้ค้นหาต่อไป และก็ได้ลองใช้คำค้นหาด้วยเสียงดู แต่ก็ไม่รอดครับ ดันโทรไปหาทาเคโมโตะเฉย เธอนั้นก็กำลังอาบน้ำอยู่ และเมื่อเธอนั้นรู้ว่านาริยูกิก็กำลังอาบน้ำอยู่ มันก็ทำให้ใจของเธอนั้นเต้นแรง มือของเธอก็เลยสั่น เมื่อเป็นแบบนั้นเธอก็ได้วางโทรศัพท์ลงไปพร้อมกับเปิดลำโพง แต่แน่นอนครับ อยู่ดีๆมันก็ไปกดใส่วิดีโอคอลเฉยเลย โอ้โห เห็นหมดเลย เมื่อนาริยูกิเห็นแบบนั้นเขาก็ได้ตกใจพร้อมกับมือถือที่หล่นลงไปในอ่างอาบน้ำ เนี่ยแหละครับ ซื้อมายังไม่ถึงวัน พังแล้ว และไม่กี่วันต่อมา พวกเขาก็ได้มาติวกันตามปกติ แต่ที่ดูแปลกๆไปคือทาเคโมโตะ เธอนั้นพยายามเป็นอย่างมาก และก็ใกล้ถึงการแข่งกีฬาว่ายน้ำของเธอด้วย เธอพยายามทำหลายอย่างพร้อมกันมากเกินไป ทั้งด้านกีฬา ด้านการเรียน มันก็ทำให้เธอนั้นอ่อนล้าเป็นอย่างมาก และสุดท้ายการพยายามมากเกินไป โดยไม่ห่วงสุขภาพร่างกาย มันก็ทำให้เธอนั้นเป็นลมไป
活行くのか。竹本！
นาริยูกิที่เดินผ่านมาเห็นพอดี ก็เลยพาเธอมาที่ห้องพยาบาล แต่ดันไม่มีใครอยู่สักคน แล้วก็ได้มีเพื่อนของเธอเข้ามาเยี่ยม พระเอกก็ได้เข้าไปซ่อนตัวที่ใต้เตียง แล้วก็ได้ยินสิ่งที่เพื่อนของทาคิโมโตะคุยกัน ว่าเธอนั้นชอบนาริยูกิ หุย เจ้าตัวอยู่ด้านล่างอะครับ ในวันต่อมานาริยูกิก็แปลกๆไป ซุ่มซ่ามขึ้น
いいんだっけ？
何なんだこれ。
และในตอนเย็นของวันนั้นทาเคโมโตะกับนาริกิก็ได้กลับบ้านด้วยกัน เธอก็เลยขอตอบแทนพระเอกที่พระเอกนั้นช่วยเธอไว้โดยการเลี้ยงราเมง แล้วก็ได้เดินกลับกันต่อ จู่ๆทาเคโมโตะก็ได้ถามพระเอกไปว่า นาริยูกิมีคนที่ชอบไหม ฉันน่ะจะไม่คิดเรื่องนั้นจนกว่าจะเรียนจบละ นาริยูกิก็ได้ถามเธอต่อไปว่า เออนี่คนที่เธอชอบน่ะคือฉันเหรอ เธอก็ตกใจไปสักพักแล้วก็หันมาตอบว่าไม่ใช่สักหน่อย พร้อมกับหัวเราะกลบเกลื่อน จบ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ชอบคนนี้เหรอหืม เอาละฮะ ก็จบกันไปครับสำหรับการ spoil anime เรื่อง Bokutachi wa Benkyou ตอนที่ 6 ถึงตอนที่ 8 ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็จบกันแล้ว ถ้าอยากให้ทำต่อก็กดไลค์ด้วยนะ และก่อนที่จากกันไป ผมขอถามพวกคุณหน่อยสิว่า พวกคุณนั้นอวยตัวละครตัวไหนกันบ้าง ส่วนผมมาเหรอ อาจารย์ คนเดียวเลยครับ อาจารย์คิริสุ คอมเมนต์ด้วยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย